สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิวของฝากนะคะ ได้ของฝากมาจากพี่พลอย พี่พลอยไปอุบลมา พี่พลอยก็คือลูกสะใภ้ค่ะ เป็นแฟนของลูกชายคนโต ซื้อของฝากมาจากจังหวัดอุบล นี่เขาบอกว่าหมูยอ เดชเนาะ เป็น เป็นตัวหนังสืออ่านยากมาก บอกว่าจำหน่ายปีกทรงหมูยอหมูหยองกุนเชียงก๋วยจั๊บ แหนมซี่โครงไส้กรอกอีสานปลาส้ม แหนมใบมะยมแจ่วบองและก็อีกมากมาย ก็นี่นะคะก็ได้มาเป็นถุงแบบนี้ มีบริการจัดส่งพัสดุทั่วไทยด้วย ตามนี้นะคะนี่ มีเบอร์โทรแล้วก็มีเพจมีไลน์ให้ด้วย ตามนี้เลยค่ะ มาดูนะคะว่าในถุง มีอะไรบ้างที่มาจาก จังหวัดอุบล นี่ แหนม ไอ้ไส้กรอกอีสาน นี่ก็เป็นแพ็คหน้าตามาเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังไส้กรอกอีสาน เขาบอกว่านี่อร่อยต้องลองต้องลองค่ะ แล้วก็เป็นหมูยอ เป็นหมูยอแผ่นนะคะ เขาบอกว่าสุดยอดความอร่อยของฝากจากอุบล อันนี้อันนี้ก็คือ อะไรนะหมูหมูอ๋อน้ำพริกกากหมูตราหมูหมูค่ะ ประมาณนี้อันนี้น้ำพริก อะไรอีกนี่อันนี้เป็น พีพีก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเวียดนามพร้อมปรุง อร่อยง่ายๆแค่ห้านาทีเข้าไมโครเวฟ แปดร้อยวัตต์ก็พร้อมอร่อยได้ทันที นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเครื่องมาให้พร้อมเลยมีเส้นมี มีหมูยอมีพริกมีเครื่องปรุง มีหอมเจียว ประมาณนี้ค่ะ นี่คือ ก๋วยจั๊บ สี่ห่อหมูยอหนึ่งแล้วก็ไส้กรอกอีสาน แล้วก็มีน้ำพริกมาด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจหิ้วของฝากกลับมา ก็ ประมาณนี้ค่ะ ของฝากจากจังหวัดอุบล จากพี่พลอย ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ